แต่ตอนแรกหนูคิดว่า มันเป็นไปไม่ได้ตอนแรกหนูคิดว่า เขาหลอก
เขาหลอกนะครับ
หนูก็มาทดลองแค่สิบนาทีค่ะขาหนูยกได้ค่ะ
สิบนาทีขาเด้งได้
ใช่ ใช่
ผมยังว้าวเลยแบบ
ใช่หนูตกใจมากเลย
หลังจากที่กินยานี้ไปสามวัน เรายกขาโอ้โห สองวันสามวันนี้ยกขาได้ครับลุกขึ้นนั่งได้กินข้าวเองได้ โอเคไหมยกนิ้วดิ ของเขาดีจริงครับ หลังจากที่นอนติดเตียงอยู่ประมาณสองเดือนนะครับลุกไปไหนไม่ได้จะลุกทีต้องประคองนะฮะกินข้าวเองก็ไม่ได้ต้องป้อนตอนนี้นั่งกินข้าวเองได้ยกแขนนิดนึงขยับขาแขนได้ไอ้นี้ได้ไปสามวัน จะต้องสั่งต่อนะครับมหัศจรรย์จริงๆ
อืมตอนนี้ตอนนี้ขยับตัวอะไรได้ใช่ไหมเดินเดินได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
ลองลองดูสินะ
ตอนแรก หนูนั่งไม่ได้เลยตอนนี้นั่งได้ค่ะ
เออตอนนั้นยังนั่งไม่ได้ตอนนี้นั่งได้แล้วอืมอืมอ่าลองลองเดินให้พวกเราได้เห็นนะแต่ต้องประคองโอ้
ค่ะ
ไม่ต้องประคองแล้ว
โหจากคนที่นอนติดเตียง
ใช่
นะ
ปกติหนูลุกไม่ได้
โอ้ ลุกก็ลุกไม่ได้ตอนนั้นอืม เออ คนใจอยู่ใกล้ๆกันแล้วกันเนาะเออ
ลูกชายสั่งให้ครับ
ดีใจเลยอืมดีใจมากๆเลยตรงตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะอ่าเนี่ยนะผ่าผ่าสมองนะครับ
แต่ตอนแรกหนูคิดว่า มันเป็นไปไม่ได้ตอนแรกหนูคิดว่า เขาหลอก
เขาหลอกนะครับ
หนูก็มาทดลองแค่สิบนาทีค่ะขาหนูยกได้ค่ะ
สิบนาทีขาเด้งได้
ใช่ ใช่
ผมยังว้าวเลยแบบ
ใช่หนูตกใจมากเลยทานแล้วแบบร่างกายหนูกล้ามเนื้อมันมาค่ะมันขยับได้มันได้มันมันมีปฏิกิริยาหลายหลายอย่างค่ะ
อืม
ปกติหนูจะนั่งไม่ได้ไง
เดี๋ยวเห็นไหมหนึ่งขวดตัวนั้นเองเนี่ยเขาเดินหัดเดินได้แล้วนะยืนยันเลยว่าหนึ่งขวดนะครับ น้องที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพผ่าสมองแล้วดีขึ้น